เทอรีนาแคทเทอริงดำเนินกิจการมาอย่างราบรื่นนะคะ ก็มีเพียงปัญหาเล็กๆ น้อยๆ แต่วิกฤตครั้งใหญ่ของเทอรีนาแคทเทอริงก็เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดมาก่อนค่ะ เนื่องจากกองทัพอากาศไม่ทำการต่อสัญญาให้กับเทอรีนาแคทเทอริงทำให้เทอรีนาต้องพบกับอุปสรรคครั้งใหญ่ เนื่องจากในขณะนั้นนะคะเทอรีนาแคทเทอริงยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายของลูกค้าอย่างในปัจจุบันนี้ค่ะ ไปติดตามกันนะคะว่าเทอรีนาแคทเทอริงนั้นผ่านวิกฤตครั้งนั้นมาได้อย่างไรค่ะ
วิกฤตที่สุดของเทอรีน่าต้องเรียนตรงๆก็คือตอนที่ เราออกจากหอประชุมกองทัพอากาศ
อือฮึ
เพราะว่าหลังจากที่เราหมดสัญญากับทางหอประชุมแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเราไม่ได้โปรโมตตัวเองมากนัก
อืม
การที่เราออกมาเลยแล้วมาตั้งออฟฟิศใหม่ที่นี่การมาสร้าง ทุกอย่างมีครัวมีทุกอย่างที่นี่มันต้องมีการลงทุนเกิดขึ้นถูกไหมฮะ แต่ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่า ไม่มีใครรู้จักเรามากนักเท่าไหร่
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างวิกฤตของบริษัทอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะเพราะว่าการที่เราออกมาเหมือนกับมาลงทุนใหม่ทำอะไรใหม่ทุกอย่าง
อืม
นะฮะแล้วก็ คนยัง ไม่รู้จักเรา
อืม
อย่างเราแบรนด์เรายังไม่ติดตลาดขนาดนั้น
ตัวสัญญาเนี่ยตอนนั้นเขาได้ระบุไหมครับว่าเป็น10 ปีหรือว่า
ก็คือจะมีการ revise ทุกๆ5ปี
อ๋อ
นะครับ5ปีก็คือมีการต่อทีหนึ่ง
แต่ตอนนั้นก็คิดว่าเขาจะต่อกับเราต่อ
ก็มีความตอนแรกเราก็มั่นใจว่าเราน่าจะได้ทำต่ออีก5ปีเพราะฉะนั้น
อืม
มันมีช่วงตรงนั้นเนี่ยที่เราอาจจะ รู้สึกว่าเรา ค่อนข้างเป็นวิกฤตอยู่เหมือนกัน
อืมตอนนั้นประมาณพศอะไรครับ
ประมาณปี 4950 เนี่ยฮะ
อืม
ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เราอาจจะ ยังไม่ได้มี วางแผนที่เตรียมการ ที่จะย้ายออกมานะมันก็อาจจะกระทันหันนิดนึง
อืม
พอเราย้ายออกมาลูกค้าก็ยังไม่รู้จักเราลูกค้าก็ยังไม่เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ค่อนข้าง หัวเลี้ยวหัวต่อของบริษัทเหมือนกัน
แล้วตอนนั้นใช้เงินหาเงินลงทุนจากที่ไหนอ่ะกู้ยืมหรือ
ต้องเรียนว่า ตอนที่เราอยู่หอประชุมเราก็ อาจจะมีเงินสะสมบ้างนะฮะในช่วงนั้น ก็เลยอาจจะเอาเงินตรงนี้เนี่ยแล้วก็มาลงทุนเพิ่มเติม
เมื่อคุณพัสกรเข้ามาบริหารงานนะคะ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการโฆษณาประชาสัมพันธ์ค่ะ จากแต่เดิมนั้นใช้เพียงพนักงานขายเท่านั้นเองนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เทอรีนาแคทเทอริงค่ะ มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว แต่จะมีรูปแบบใดบ้างนั้น คุณพัสกรจะเล่าให้ฟังค่ะ
ส่วนที่แตกต่างผมคิดว่าสมัยก่อนอาจจะ ทำในลักษณะที่ เรามีเซลล์ วิ่งไปวิ่งขาย นะฮะอันนั้นก็เป็นในส่วนที่เคยทำมาแต่หลังจากนี้เนี่ยที่แตกต่างไปก็คือว่าเราเอาในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์เข้ามามากขึ้นอย่างเช่น การ มีการประชาสัมพันธ์ใน Google นะฮะเราก็ซื้อคำ keyword ใน Google AdWords ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้า search คำว่า จัดเลี้ยง หรือว่า catering นะฮะก็คือจะมีลิงก์ที่เป็น sponsor link ของทางเว็บไซต์เราเนี่ยขึ้นมาด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ เราได้เริ่มทำมีการประชาสัมพันธ์มากขึ้น เราอาจจะมีการ จัดตกแต่งในเรื่องของ รถยนต์ที่เรามีอยู่ นะฮะ ที่เป็นรถตู้ที่ส่งอาหารเนี่ยเราก็คือจะมีการจัดตกแต่งทำให้เป็น wrap sticker นะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เหมือนเป็นบิลบอร์ดเคลื่อนที่ไปในตัว นะครับเรามีการทำ barter กับองค์กรแล้วก็สื่อต่างๆมากขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนที่เราขยายการตลาดในการทำ PR มากขึ้นแล้วหลังจากนี้อย่างที่ผมเรียนว่าเราอยากจะเข้าไปร่วมกับบัตรเครดิต นะฮะเพื่อที่จะหนึ่งเป็นการช่วยเราประชาสัมพันธ์แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองก็เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคได้มีทางเลือกในการ ใช้บริการ catering มากขึ้น นะครับ
เทอรีนาแคทเทอริงมุ่งเน้นและให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดเลี้ยงเป็นหลักนะคะ เน้นในเรื่องของอาหารที่หลากหลาย มีทั้งอาหารไทย อาหารจีน อาหารญี่ปุ่น อาหารยุโรป ในรูปแบบของบุฟเฟ่ต์ค็อกเทล โต๊ะจีน อาหารชุด อาหารออกร้าน อาหารกล่อง หรืออาหารว่างค่ะ แล้วยังมีเบเกอรี่ด้วยนะคะ รวมไปถึงการจัดตกแต่งสถานที่อีกด้วยค่ะ
อยากเรียนประชาสัมพันธ์ดีกว่านะครับว่า Terina Catering ก็คือ เรา รับบริการจัดเลี้ยงเป็นหลักนะฮะ อย่างที่เรียนไปว่าเรา Product ของเราเนี่ยมีในเรื่องของบุฟเฟ่จัดบุฟเฟ่นะครับจัดโต๊ะจีน จัดค็อกเทลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในรูปแบบของเบเกอรี่ต่างๆนะฮะก็คือเรามีแผนกที่ทำเบเกอรี่ของเราเองนะครับในเรื่องของงานจัดตกแต่งสถานที่งานดอกไม้นะฮะทุกอย่างเนี่ยเราก็ มีทีมงานที่ดูแลตรงนั้น ครบวงจรอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของงานแต่งงานนะฮะในเรื่องของพิธีต่างๆที่เป็นในเรื่องของงานแต่งงานเนี่ยแล้วก็มีแพ็กเกจแล้วก็มีทีมงานที่ดูแลตรงนั้นครบวงจรหมดอยู่แล้ว ทีนี้ก็เลยอยากจะฝาก ท่านผู้ชมนะครับในเรื่องของบริการ Terina Catering ก็ อยากให้ ลองถ้ามีโอกาสที่จะต้องใช้บริการนั้นนี้อยากให้ ลองใช้เราเป็นตัวเลือกก่อนก็ได้ นะครับจากคนที่อาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์กับเรา ลองเลือก Terina Catering เป็น นะครับเราสามารถที่จะ จัดงานให้คุณ นะฮะเดลิมิตงานให้คุณตามงบประมาณที่คุณมี
อือฮึ
แต่คุณภาพทุกอย่างเหมือนกับโรงแรม
อืม
ก็ขอฝากตรงนี้ไว้นิดนึง
คือถ้าสมมติว่าเขาจะจัดงานแต่งงานขึ้นมาคือมาหาเทอรีน่านี่คือที่เดียวจบครบวงจรทั้งงานเลยอืม
จบเลยใช่ครับผม ก็คือในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆอุปกรณ์ต่างๆพนักงานบริการนะครับแล้วก็สถานที่เราก็จะมีสถานที่ที่เป็นตอนนี้เราเป็น contact อยู่
อืม
เราก็จะให้สถานที่ที่เป็น contact ที่เรามีอยู่ใน list เนี่ยให้ลูกค้าได้ลองเลือกว่าเขาสะดวกที่จะไปจัดงานสถานที่ไหน area ไหนที่เขาสะดวก
และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ทางรายการของเราก็มีเสื้อยืดสวยๆค่ะ จากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ เพียงแต่คุณผู้ชมโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ค่ะ เรื่องราวของพลิกตำราสู้ในวันนี้นะคะ ก็เชื่อว่าจะเป็นแนวทางในการพัฒนาช่องทางของผู้ประกอบการหรือว่าเถ้าแก่ ที่เจออุปสรรคปัญหาต่างๆ รวมถึงแนวทางในการพัฒนาธุรกิจให้เจริญก้าวหน้าต่อไปด้วยนะคะ รายการพลิกตำราสู้ค่ะ ก็จะมีกลเม็ดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้มาฝากกันเช่นเคยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ พบกับรายการของเราได้ค่ะ ทุกวันเสาร์เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องเถ้าแก่แห่งนี้นะคะ หรือว่าติดตามทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ taokaetv.com นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าไม่มีตำราใดเป็นสูตรตายตัว เท่าตำราที่เถ้าแก่เขียนขึ้นเองจากองค์ความรู้และประสบการณ์สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สิ่งที่ผมคิดตลอดก็คือว่าเรา พูดในสิ่งที่เรา ทำได้นะฮะ คือทุกอย่างที่ เซลล์เราหรือว่าทางตัวผมเองก็ตามเนี่ยเรารับปากกับลูกค้าไว้นะครับเราคิดว่าสิ่งที่เราพูดทั้งหมดมันคือสิ่งที่ทาง เรา และทีมงานของเราสามารถที่จะให้บริการกับลูกค้าได้นะ ในสิ่งที่เราได้ให้คำมั่นสัญญากับทางลูกค้าไว้ เพราะนั้นผมก็เลยคิดว่าในเรื่องของคำพูดนะฮะอันนั้นคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ถ้าหากเถ้าแก่ท่านใดสนใจ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในรายการพลิกตำราสู้ ส่งเรื่องราวของธุรกิจท่านมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอ